สวัสดีครับมาพบกับรายการสั๊นสั้น EP 27 แล้วนะครับผม รายการสั้นๆเป็นรายการที่เอาเรื่องสั้นๆมุกสั้นๆมีมสั้นๆเก่าๆแก๊กสั้นๆด้วยนะครับมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่งเฮ้ยมุกเก่าๆในคลังภาพของพี่โอเป็นอะไรน่าสนใจไหมฮะ ส่วนใครชื่นชอบรายการแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปแล้วก็แท็กเขาด้วยนะครับแท็กคนที่คุณรักที่อยากให้เห็นคอนเทนต์นี้จะเป็นการทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับคุณครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทคุณชอบจะเป็นการทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมคุณและช่วยสนับสนุนช่องเราไปในตัวด้วยนะครับผม เพื่อไม่ให้การเสียเวลาหรือนาฬิกาหรือเสียอะไรสักอย่าง เราไปดูกันดีกว่านะครับว่าคลิปหรือรูปภาพส่วนใหญ่จะเป็นรูปภาพครับเป็นแก๊กเป็นมีมสั้นๆมีอะไรน่าสนใจกันบ้างไปดูกันดีกว่านะครับไป กรุณาอ่านจากซ้ายไปขวานะครับมีคนพายเรือกับคนนั่งเอาเท้าลาน้ำครับไอคนพายเรือก็พูดว่ามึงไม่ช่วยแล้วยังถ่วงอีกนะครับแล้วก็ภาพที่ขวาทางขวานะครับที่ขวาเลย ก็จะเป็นการพายเรือและก็ตกขอบครับ ไม่แน่ครับ ไอคนที่พายอาจจะผิดก็ได้ครับ มันได้สองแง่สองง่ามสองมุมนะฮะ เรามองในมุมแคบๆมองในมุมบางมุมครับก็เราก็เห็นว่าเฮ้ยไอ้ผู้ชายคนนี้สบายที่นั่งอยู่เอาเท้าลาน้ำแต่ถ้ามองมุมด้านขวาครับมันเป็นการที่บอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งรีบไปตายเลยกูอยากยังอยู่ต่อ ประมาณนั้นมากกว่าครับแล้วแต่ความคิดใครคิดเห็นยังไงบ้างคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ ไปดูอันถัดไปกันดีกว่าครับเก่งมาทั้งวันพอเริ่มคิดถึงเขาเราก็เริ่มอ่อนแอ ธรรมดาฮะช่วงแรกๆมันเป็นช่วงการเปลี่ยนถ่ายเป็นการที่ยังไม่ชินกับการอยู่คนเดียวฉะนั้นเนี่ยแหละครับรสชาติของการอยู่คนเดียว เพราะเราอ่ะเกิดมาก็อยู่คนเดียว มึงมีบ้างมึงเกิดมาพร้อมแฟนมึงงี้เหรอ อยู่ให้ชินกับคนเดียวแล้วค่อยไปเกี่ยวกับคนอื่นฮะ ประมาณนั้นแหละเราเป็นห่วง มีไม่กี่คนหรอกที่เราอยากทำตัวติ๊งต้องให้เขาเห็นอยากสบตาเขาทุกวันอยากอยู่ข้างๆเขาไปนานๆและแอบน้อยใจเวลาที่เราได้รับความรู้สึกที่ดีๆน้อยลงครับ น้อยใจหรือใจน้อยฮะ หัวก็ไม่ล้านก็ใจน้อยด้วยนะเราอะ เราไปแชร์อะไรช่วงนั้นวะ ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่แบบรู้สึกว่าหม่นๆใครที่เป็นในช่วงเวลาหรือเป็นรูปแบบนี้อยู่นะครับก็ให้น้อยลงครับรู้สึกให้น้อยลงแต่ทำให้มากขึ้น มันจะดีต่อชีวิตคู่แน่นอนฮะ หรือว่าใครอยากรู้ว่าชีวิตคู่เป็นยังไงครับให้ไปดูชูวิทย์ขี้ ไม่ต้องผวนสิวะ นั่งอ่านมาสักพักหนึ่งนะครับก็รู้ว่ามันน่าจะเป็นเพลงครับเหตุผลที่คนควรอยู่ด้วยกันนั่นเป็นเพราะไม่มีใครจะดีพร้อมไปดังฝันได้ทุกทีนะครับ เหตุผลที่เธอควรจับมือฉันเพื่อแบ่งสุขทุกข์เหล่านั้นที่เรามีเหตุผลที่หัวใจควรเปิดใจให้กันวันนี้ครับเพราะว่าวันพรุ่งนี้ที่ดีมีจริงๆนะครับผม ครับ แล้วก็เป็นรูปนี้น่ารักนะ ส่วนใครที่ไม่เก็ต ข้อความนี้นะฮะไปหาเปิดฟังแล้วกันเอาท่อนนี้ไปเปิดอ่ะ เป็นเพลงของพี่นพพลชำนินะฮะ ก็เป็นเพลงที่อบอุ่น นะครับก็ใครชื่นชอบก็อย่าลืมครับไปติดตามผลงานของพี่นพได้นะครับไป่ะส่วนเราไปดูอันอื่นต่อครับไปคำว่าไม่เป็นไรคือประโยคคำตอบที่ทำให้คนฟังรู้สึกดีแต่คนตอบรู้สึกแย่ ก็บอกเนี่ยเป็น หรือถามกลับบอกไม่มีอะไรอ่ะ มึงมีอยู่แล้วเชื่อกูแต่มึงไม่บอกแค่นั้นเอง กูไม่ดื้อหรอกบอกกูตรงๆสำหรับใครที่พยายามจะทำให้อีกคนหนึ่งสบายใจด้วยความไม่เป็นไรนะครับมันเป็นสิ่งที่ผิดครับเพราะว่าณวันหนึ่งถ้าเรารู้สึกไม่รู้สึกอะไรอ่ะมันจะทำให้อีกคนหนึ่งอ่ะไม่รู้สึกแย่กว่านี้นะเว้ย ระเบิดอะไรระเบิดมาเหอะอย่างน้อยก็ทำให้ได้คุยกันเว้ย ดีกว่าไม่คุยกันเลยแล้วก็หายไปด้วยความรู้สึกแบบเฉยๆอ่ะเก็ตปะฝากไว้ด้วยนะฮะ คนบางคนเข้ามาในชีวิตเราเขาเป็นเหมือนชีวิตประจำวันของเราถ้าไม่ได้คุยกันวันไหนมันก็เหมือนขาดอะไรไปสักอย่างซึ่งเราเรียกคนคนนั้นในใจว่าคนสำคัญครับเฮ้ยสุดยอดไปเลย ถ้าคนไม่สำคัญก็จะเป็นแบบเป็นก้อนๆอยู่แล้วกินไม่อร่อยฮะ หรือถ้าคนไม่สำคัญกว่าเขย่าดีกว่าเยอะ หรือเราขย่มก็ได้ ตอนนั้นกูเป็นอะไรมันดูเศร้าๆวะ เป็นไหมเศร้าเศร้าเศร้าพอแล้ว <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับโจหัวมาแบบอะไรวะเนี่ยมึนทะมึนตามอากาศในวันนี้เลยนะครับถ้าเลือกได้กูก็ไม่อยากเกิดมานมเล็กแบบนี้หรอก เลือกได้ด้วยเหรอ มึงคัสตอมในพระเจ้าได้ด้วยเหรอ ถ้าเลือกได้ใช่ไหม นมเล็กแล้วไงกูเน้นสบายกูเน้นไม่เน้นใหญ่เว้ยกูเน้นการครอบครองด้วยผัดเพียวปาดเปียวเคี้ยวโปเต้ <laughs> อย่าไปใส่ใจอย่าไปบูลลี่คนนมเล็ก อย่าไปสนใจครับใครบอกว่านมเล็กแล้วไงอะกูฟาดปากมึงได้อะ อาจจะไม่ฟาดด้วยนมนะฟาดด้วยอย่างอื่น แค่รูปลักษณ์ภายนอกอย่าไปสนใจครับอันนี้คือมุกเมื่อประมาณเมื่อเกือบ10 ปีที่แล้วนะครับฉะนั้นก็เป็นมุกเขาเรียกว่ามุกโบราณโบราณ เอาไว้ขำขันแล้วกันว่ายุคนั้นเขาคิดอะไรกันอยู่ เป็นยุคที่บูลลี่คนนมเล็กแล้วก็เชิดชูคนนมใหญ่ แล้วไงวะ ถึงใหญ่ก็ใช้แค่หัวกูบอกตรง แม่งเอ้ยถ้าคุณตอบ5555หรือสติกเกอร์ตัวเดียวแล้วอีกคนยังชวนคุณคุยได้อยู่เรื่อยๆจำไว้เลยนะว่าเขาอยากคุยกับคุณมากจริงๆมากขนาดไม่รู้สึกเลยว่านั่นคือการที่คุณอยากจบสนทนานะครับ ทำไมอ่ะ หรือบางทีกูไม่รู้จะคุยอะไรปะวะ ไอ้555หรือสติกเกอร์หรืออืบนู่นนี่นั่นนะครับยังไม่เท่าการที่มึงแค่กด emotion กับคำสุดท้ายที่กูพิมพ์เว้ย เช่นโป้งร้องไห้หัวเราะ มึงคืออะไร เฉยเลย ได้ดิ เป็นรูปที่ช่างครับติดสกอตเทปในพื้นที่มันทรุดนะครับ แล้วมีข้อความแคปชั่นว่าซ่อมแบบนี้คุณต้องเชื่อผมสิผมเป็นวิศวกรนะ มึงลองอยู่ประเทศกูป่ะ มึงถล่มไปทั้งอันแน่นอน รถบรรทุกบ้านกูดุ ลุบพรวบหายไปเลย คือธรณีสูบอะ มึงไม่ได้แปะอย่างนี้หรอกกูบอกตรงมึงต้องสร้างอันใหม่ขึ้นมาเลยอะประเทศกูอะ ไม่ได้บอกประเทศไหนบอกประเทศกูนะ เราไปหาชื่อนี้ในโลกดูนะฮะ ล้อเล่นครับ มันต้องสร้างใหม่ดีวะมันต้องกลื้อพื้นมาแต่เหมือนจะไม่มีอะไรรับน้ำหนักแล้วน่ะ ไม่มีเหล็กทรงเหล็กเส้นเลยเหรอ แม่งเหมือนจะมีแค่แบบ พื้นทรายแล้วก็ซุดไปเลย มีเหล็กเส้นหน่อยแน่ดีขึ้นนะครับหมายถึงว่าน่าจะโกงกินได้เยอะไอ้บ้าบอ น่าจะทำให้ช่วยซับแรงได้มากขึ้น ครับเอาละเป็นอัฒจันทร์หนึ่งครับก็มีทางอาร์เจนตินานะครับก็จะมีชุดนะครับขาวฟ้านะครับแล้วก็มีตรงกลางเป็นเสื้อบราซิลนะครับ เป็นแบตอาร์เจนตินากับเบลเยียมนะครับ แต่คุณสีเหลืองมาตรงกลางเลย ผิดคิวนิดนึงฮะ <laughs> ขอโทษทีเราขึ้นผิดฝั่ง หรือบางทีเสื้อไม่แห้งไงเรา กลัวแต่โทษเราเลยนะเราผิดเราขอโทษ อย่าไปโทษเขาดิใจเย็นเป็นป้ายติดตามเสาไฟครับขายบ้านแถมเมีย 71.5 ตารางวาหมู่บ้านชัยพฤกษ์พุทธมณฑลสาย 2 3.1 ล้านตึ๊ดครับ กูไม่ติดอะไรหรอกกูติดว่าแถมเมียเนี่ย กูอยากได้แค่บ้านปะวะ แต่ไม่แน่บางคนอยากได้เมียนะ ต้องดูดีนะฮะ ต้องดูว่ามาในรูปแบบไหน มาในแบบรูปรสกลิ่นเสียงหรือมาในรูปแบบของการที่แบบ เฮ้อ อยู่ในวิญญาณอะไรเงี้ย ดูดีนะฮะเอาละมาครับรูปนี้นะครับไม่ได้ติดใจแล้วหรอกครับติดใจตรงมือครูฮะ ไปถึงมือประสานกันมากพอไหมฮะ เยอะแยะไป อาจจะเป็นนักเรียนใหม่แล้วแบบไม่คล่องไม่แคล่ว เราก็เลยช่วยกันแซวช่วยกันดับทำให้ตัวตั้งตรง ครับผมไม่อยากเรียนมากเลย ไม่ได้เรียนเป็นโยคะนะเรียนเป็นครูเนี่ยฮะ หยอกเล่นครับเอาละฮะรูปนี้เป็นรูปเกี่ยวกับเค้กที่เด็กกำลังจะเป่านะครับน่าสนใจมากครับ มีเทียนอยู่3เล่มครับ ใช่เราโฟกัสแค่ตรงนั้นครับเราไม่ได้โฟกัสนะครับโอ้ยเทียนสวยเทียนสีชมพูนะฮะ เทียนข้างบนเปลวไฟเป็นสีม่วงครับ ใช่ไหมมีใครโฟกัสบนผมไหมฮะ <laughs> อะไรของคุณครับเนี่ยถ่ายมาได้ยังไง บ้าบอคอหอยพอก สุดยอดไปเลย <laughs> กูสงสารคนข้างๆเนี่ยไอเวนเหตุเกิดที่ธนาคารนะครับไอ้หนุ่มลูกทุ่งครับหอบสังขารสุดสกปรกเข้าไปในธนาคารแล้วบอกพนักงานธนาคารว่ากูมาเปิดบัญชีพนักงานธนาคารบอกว่าอะไรนะคะไม่ทราบคุณพูดอะไรนะคะไอ้หนุ่มก็เลยตอบกลับเลยว่าฟังดีๆนะไอ้ห่ากูบัญชีฮาๆนี่แหละสาวแบงค์ยืนอึ้งแล้วบอกว่าขอโทษคุณพูดจาหยาบคายมากเลยนะคะแล้วก็รีบวิ่งไปหาผู้จัดการนะครับผู้จัดการเดินออกมาแล้วก็บอกว่าขอโทษนะครับคุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่าไอเด็กหนุ่มคนนั้นบอกว่าไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลยกูแค่มาเปิดบัญชีแม่งเอ้ยกูถูกหวยตั้ง84 ล้านขืนไม่เอาฝากธนาคารหานี่พวกยังแม่งก็ขายตังกูหมดตูดแน่ อ๋อเข้าใจแล้วนะครับผู้จัดการพยักหน้าและหันไปตวาดกับพนักงานว่าบอกเราไม่รู้เรื่องหรอกเดี๋ยวกูไปเปิดให้มึงเอง ไม่ขำต้องขออภัยฮะ มุกมันอยู่ที่ว่าแม่งกลับไปตวาดไงก็เรียกว่าเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวเตอร์หัวนะฮะ หลิวตาตามสิวะ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ EP นี้ถ้าชื่นชอบลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์กันมาได้จะนำไปปรับปรุงและพัฒนาขึ้นนะครับผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับคุณครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะเป็นการทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้ก็รีบอัดเหมือนกันเช่นเดียวกันครับก็พรุ่งนี้ครับมีคอนเทนต์เหมือนเดิมครับเหมือนเคยครับเป็นแคปชั่นนะครับ ก็จะเป็นแคปชั่นทั่วโลกนะครับใครชื่นชอบแคปชั่นหรือว่าอยากรู้ว่าเฮ้ยช่วงนั้นช่วงนี้มีแคปชั่นอะไรน่าสนใจหรืออะไรน่าบ่นไหมพรุ่งนี้ติดตามมันได้นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านขอให้มีความสุขในวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้นะครับขอบคุณด้วยทุกท่านด้วยนะครับไปละปิ๊กกู เลิฟๆครับผม